โอเคค่ะสำหรับคนที่ตามเก็บโน้ตเพลงให้ครบนะคะแบบไอริน เมื่อกี้เดินเล่นมา เจอ โน้ตเพลง อันที่2นะ 2/8 ก็อยู่บ้านข้างๆกับบ้านของโมโม่นะ ตรงเนี้ยคือทางใช่ไหมใช่บ้านโมโม่ไหมหรือไม่ใช่ เนี่ยอยู่ข้างๆบ้าน ไม่ใช่บ้านโมโม่อะแต่เป็นบ้านของคนนอกนะ หน้าตาแบบเนี้ยน่ะแล้วก็เขาอยู่ตรงนี้เลย อยู่บนโต๊ะนี้เลย เดี๋ยวเราตามเก็บโน้ตเพลงที่เหลือนะ ยังคาใจอะยังคาใจยังออกไปไม่ได้ แล้วเล่นอยู่บนหลังคาก่อน ได้2อะนะมันจะครบหรือยัง ยังคาใจ อ้าวตาลุง สวัสดีคุณลุง ลงล่างก่อน มันยังคาใจอะเลยยังเก็บโน้ตเพลงให้เขาไม่ครบเลยว่านี่พบพเนจร เราจะออกจากเมืองไปได้ยังไงใช่ไหมคุณย่า ไม่เคยนับด้วยว่ามีโน้ตเพลง กี่อันนะ ให้มันเป็นคลิปสั้นๆเนอะเพื่อน อ่ะ มี8โน้ตเพลงอันนี้2ได้แล้วนะ อ่ะเอาไป เฮ้ยอันสุดท้ายแล้วเราเข็มกลัดไปด้วยเอ้ยได้เข็มกลัดดนตรีแล้วนะ บทกวีผู้คนที่อ้างว้างฉันว่าฉันเล่นได้นะลองฟังนี่ปลดอาชีพเป็นได้แล้วโอเค นอนฟัง มาปลดเฉยๆนะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะตามหาโน้ตเพลงนะคะ โน้ตเพลงอันสุดท้ายของ Aylyne-Meaw นะคะก่อนออกจากเมืองนี้ เพราะว่าเล่นไปจนแบบออกเมืองได้แล้วไปหาโมโม่ที่ท่อระบายน้ำได้แล้วโมโม่ แบบโมโม่มีเรือรอเราแล้ว ก็นั่นแหละก็เอะใจแหละว่า คือถ้าเราออกจากเมืองนี้ไปเราคงไม่มีทางได้กลับมาอีกอ่ะก็เลยหาโน้ตเพลงให้ครบๆดีกว่าทำ quest ให้มันครบ เพื่อที่เราจะได้ ไม่ต้อง มาเสียดายทีหลังเนอะ ใช่ไหมฟังเพลงไป ได้รับเข็มกลัดแล้วนะเข็มกลัดเพื่อเอาใช้อะไรได้อนาคต เอาไปอวดกลัดได้ไหม นายจะต้องเป็นนักเล่นดนตรีที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกให้ได้เลยนะ มีที่นอนให้พร้อมนอนอะ เล่นดนตรีไปนอนไป อันสุดท้ายแล้วนะ เขาคงไม่ให้เราหาอีกแล้วล่ะ เออ ไป เบาะรองนุ่มๆ ในชีวิตจริงคือแมวนอนพื้นค่ะ เออ จะนอนบนหมอนที่เราจะนอนบนหัวเนี่ยแหละ นี่ ไม่รู้ว่าบ้านของเรามันร้อนหรืออะไรนะ คือมันไม่ค่อยยอมนอนบนเบาะเลย อาจจะแบบบนพื้นแนบชิดสนิทสนิทพื้นแล้วมันได้รับความเย็นจาก พื้นมากกว่ามั้ง หินอ่อนเงี้ย บ้านของไอรินปูหินอ่อนไง เออ แล้วแบบแมวไม่ค่อยนอนบนเบาะแมวนะ มันจะนอนบนพื้นหินอ่อนเลย ยกเว้นว่ากรณีว่าเปิดแอร์อยู่ในห้องถึงจะยอมนอนบนเตียง อะไรวะเนี้ย เตียงคนค่ะ เตียงคนไม่ใช่เตียงแมว <chuckles> แต่ถ้าหน้าหนาวที่หนาวมากๆเนี่ย นางก็นอนซุกอยู่นะ ซุกในเตียงผ้าห่มเบาะอยู่เหมือนกันนะ อะไรเนี่ย ถ้าไม่ออกปุ๊บมันนางก็จะไม่หยุดเล่นเหรอ เออ เล่นนานไปแล้วเพื่อน หรือนางจะเล่นอย่างนี้ตลอดไป เพื่อน เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ เพื่อนนายเห็นพ่อของเซมัสยัง ดอนเขากลับมาแล้วน่ะ เขายืนคุยกันอยู่ตรงเนี้ย เห็นปะ เขาบอกสุดยอดมากเลยเห็นไหม อ่ะ โมโม่รอเจ้าอีกที่ใบนะ เพื่อช่วยเหลือเจ้า อันนี้ นั่นน่ะ เอาไม่มีอะไรโชว์ เข็มกลัดเขาให้เราไปไหนอ่ะ เข็มกลัดเขาติดให้เราเลยเหรอ อ๋อ อยู่ข้างๆนี่เหรอ เข็มกลัด นี่ไง เอาให้ดูนี่เห็นไหม แหม ดอทกลับมาแล้ว เพื่อนคนนอกของฉันล่ะ เขาหาทางออกได้ไหม เพื่อนคนนอกของฉัน อ๋อ หมายถึงโมโม่เหรอ นี่คุยกับเซมัส เรากลับบ้านเลยไหมพ่อ เออ กลับบ้านได้เลยไหมพ่อ คุยกันก่อนดิ โอ้ คุณได้เจอสัตว์ประหลาดตัวสีส้มไหม คุณต้องเห็นมันแน่ มันเดินไปเดินไปมาแถวนี้ เดี๋ยว สัตว์ประหลาดตัวสีส้มหมายถึงใคร ยูรี่ เจ้ารอดมาจากพวกเซิร์กได้ สุดยอดเลย เจ้ามีน้ำอารมณ์สีของฉันคืนมาหรือเปล่า หุ่นยนต์เขาเดี๋ยว ก็คือที่เขาบอกพัฒนาจนสามารถดื่มกินได้ มันน่าทึ่งมากเลยดอส ไม่มีใครเคยรอดจากเมืองไร้ชีวิตได้นานขนาดนี้ เมืองไร้ชีวิตคือเมืองฝั่งนู้นนะ ที่เราออกมาจาก ตรงเนี้ย เนี่ย เมืองไร้ชีวิต ไอ้แท่นตรงเนี้ยเนี่ย เออ เมืองไร้ชีวิต โอ้ ก็เนี่ยแหละ ไอรินก็พยายามแบบ อยากเก็บให้ครบๆนะ ก็พยายามแบบปีนป่าย ก็บอกให้ปีนจากที่สูงไง ก็พยายามปีนป่ายที่สูงไป เผื่อแบบหาโน้ตเจอไง สุดท้ายก็ไปเจออยู่บนโต๊ะจริงๆด้วย อะไรเนี่ย ฉันจะปีนขึ้น ปีนป่ายไป ปีนป่ายไป ปีนป่ายมา จนไปเจอนะ แล้วก็ อย่าลืมนะว่าเรายังมีหน่วยความทรงจำของโมโม่อีกนะ มันจะไปคลิกยังไงเนี่ย หน่วยความทรงจำโมโม่ เอ๊ะ มันเคลื่อนไปยังไง คลิกไปไม่ได้ เปลี่ยนหมวดหมู่2 นี่ไง มันยังมีหน่วยความทรงจำของโมโม่อยู่นะ ที่ต้องปลดล็อกอะ ไม่รู้ว่าต้อง ในนี้ยังมีให้ปลดล็อกอยู่ไหมนะ ก็จะพยายามดูนะ เนี่ยเห็นไหม ก็เลยปีนป่ายมาเดินเล่น เรียกได้ว่าเดินเล่นจริงๆ เดินเล่นมากๆเลย เดินไปเดินมา เข้าบ้านเพื่อนของดอท ชื่ออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เดินเล่นไปเดินเล่นมา เดินไปเดินมามาเจอ อยู่ตรงนี้พอดีเลย อันสุดท้าย 2/8 อันอื่นๆก็สามารถติดตามดูได้ในคลิปของ Aylyne-Meaw นะคะ โอ้ อันนี้เขาไม่เปิดประตูให้อ่ะ เมื่อกี้ลองเกาแล้วอ่ะ มันมีทางไปต่อไหม เผื่อแบบเขาเปิดประตูให้ นะ ลองดูนะคะ โน้ตเพลงที่มันครบๆแล้ว ของไอรีนเอง นะจ๊ะ หน้าต่างไม่เปิดให้ บ้านหลังนี้ไง ไม่เปิดให้ อยากเข้าอ่ะ หาทางเข้าได้ไหม โอ๊ย โอ๊ย ทำอะไรเนี่ย ไอ้คน ไอ้ข้างล่างก็มองนะ ทำอะไร ทำอะไรของเจ้านะเหมียว นะคะ นี่ก็คุณลุงนะ คุณลุงนะ เขาบอกอยากลูบตัวเจ้าแต่ไม่รู้ทำไมว่าลูบไม่ได้ ขอเล็งก่อน ไอ้นี่มัน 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 เดี๋ยวนะ <chuckles> อ๋อนอนเหรอ อ๋อคิดว่าเกาเฮ้ยเดี๋ยว คนนี้ไปไหนอ่ะ เขาไปยืนคุยข้างล่างแล้วเหรอ เออ โลอะไรโซ่โซ่โซ่อะ เขาไปไหนอ่ะ หรือเขาไปต้อนรับตรงทางออก แต่นะ เราอยากขึ้นบ้านหลังไหนนะ เราอยากขึ้นบ้านหลังนี้ มันมีบ้านที่เราอยากเข้าอยู่อ่ะ นี่โอ้ไม่ ฉันว่าเพื่อน ฉันกับเพื่อนโยนถังไปมาสุดยอดเลย แต่เพื่อนข้างล่างไม่เห็นด้วย เราก็เลยหยุดพัก เออ ถังอะนะ นั่นน่ะ หยุดพักถัง เขาเช็ดเสร็จยัง ยังไม่เสร็จอีก โอ้ โอ้ เดินไปเดินมา แต่ชอบอากาศตอนนี้ด้วยนะ เขาหายไปไหนแล้ว ไม่ นี่คือท่อระบายน้ำทางออกละ ตึกที่อยากเข้า ไอ้ตรงนู้นคือจุดไฟได้แล้วใช่ไหม หายไปไหนละ ไอ้ตึกลาฟ้าตรงนู้น เอาของอันใหม่ไปไล่จี้ได้ไหม เนี่ย อันเนี้ย เออ ไล่จีเห็บหมา ก็ อันนี้มันบ้านของ โมโม่นี่ ใช่ใช่บ้านโมโม่ มาตามหาเผื่อเจอ achievement ที่เหลือ แต่ไม่น่าเหลืออะไรแล้วนะ ใช่ไหม อืม เดี๋ยวไปจัดการแมวมา แมวข้างนอก นี่ก็แค่ข่วนโมโม่เฉย เนี่ย แค่ข่วนเฉย เก็บ achievement ให้ครบ รู้สึกว่าเราจะไปจากสลัมนี่ ก็ใช่ได้เวลาแล้วไง ไปหาโมโม่ที่ช่องระบายน้ำ เอาไว้ part หน้าแล้วกันลูก วันนี้มาตามเคลียร์ นะ น่าจะหมดแล้วล่ะ หนูไม่มีความทรงจำที่นี่แล้วใช่ไหม จบแล้ว จบแล้ว ออกทางนี้ไม่ได้ด้วย ออกทางเดิมอะ อยากเข้าบ้านที่เขาบ่นว่า เฮ้ย เสียงอะไรน่ะ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง เออ ไปไหนแล้วไม่รู้ ถ้าเราแบบไปตรงที่เคยผจญเห็บหมา แล้วเราลองแบบเอาเห็บหมา เอาไอ้พวกนี้ไปไล่ตีเห็บหมาจะได้ไหมนะ ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งที่ เป็นบ้านของ ตู้หนังสือนี่ไง บ้านของ อะไรอะ ตู้เซฟ อ๋อ ดูไปแล้ว ไม่มีอะไร นี้เราขโมยไปหนังสือเรียบร้อยแล้ว บรรณารักษ์ เอ๊ะ ไม่บักเสียงดังแล้วแฮะ ตรงนี้วิ่งไม่ได้ ไม่เข้าใจทำไมวิ่งไม่ได้ ตรงที่น้องร่วงมา อยากลองอาวุธกับเห็บหมา มีจีอยู่ข้างใน ด็อกเตอร์ โอ้ แมวกวักอย่างใหญ่เลย แมวกวักอย่างใหญ่เลย ไหม มีอะไรขโมยไหม ลืมดูเลย ไปอีกแล้ว จะเข้ามาอีกแล้ว อะไรเนี่ย รูปที่มีทุกบ้าน ขอบคุณนะ แต่ทุกคนมาหาฉันได้ทำการซ่อมอะไร นี่คือเกาเฉย ไม่มีอะไร ออก ออก อื้อหือ เปลี่ยนเพลง โน้ตอะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมดเลยตัวเลข เอ้ย เอ้ย แล้วเขียนได้ยังไง ช่วยพิมพ์ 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 เออ เป็นบ้านที่รักต้นไม้ทุกบ้านเลย รักต้นไม้ทุกบ้านเลย ปาไปทางนู้น หนูอยากขึ้นไปตึกสูงๆอันนั้นอีกอ่ะ หนูอยากไปล่าเจ้าเซิร์กอีกอ่ะ ทำไมหนูจะขึ้นไปได้อ่ะ โดดไปโดดมา ตึกอันไหนนะ ตึก ไหนสักแห่งอะ มองไม่เห็นละ เดี๋ยวนะ เอ้ย ตื่นแล้วเหรอ เอ้ย ต้องการอะไรล่ะ ไม่มี ไม่มีสิ่งของคาแดง ไม่มี คุยด้วยเฉยๆ ไอ้นี่เหรอ เขามาอยู่ตรงนี้แทนแล้วเราดึงไอ้นี่ออก ที่เรามาดึงออกไปรอบที่แล้ว ดึงออกต่อ เอากลับมาคืนได้ยังไงอ่ะ ไปใครวะ โอ้ กินน้ำซะหน่อยคอแห้งมาทั้งคลิป หยุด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  เนี่ยที่เรามาหา หนังสือบันทึก หมดแล้ว แบบเป็น พัดลมยังโบราณเลย นับภาษาอะไร เออพัดลมยังโบราณโบราณโบราณอยู่เลย มันไม่ขึ้นไปแล้วเหรอ เนาะ เขาไม่ให้ขึ้นแล้วอ่ะ จะไปยิงเห็บหมาที่โลกนู้นก็ไม่ได้แล้ว บ้านโมโม่ นี่บ้านลุง โอ้ยืนมอง ร้านคุณย่า คงต้องสุดแค่นี้ละมั้งลุง ลุงหนูได้ มาครบแล้วนะ โน้ตเพลงอ่ะ ทำไมหนูไปยิงเห็บหมา ลุงเอาที่ไล่นกตรงนี้ออกให้หน่อยจริงๆแมวมันยืนได้นะ เออ อะไรวะ ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป แล้วฉันจะโดดไปโดดมาทำไม เดี๋ยว สนุก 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 เองเขาไม่ให้ไปนะ อยากเข้าวันเนี้ย เข้าไปแล้วนี่หว่า บาร์ก็ไม่มีอะไรเนอะ เราเอารหัสไปแล้วอะ รหัสเนี้ยเอาไปแล้ว คนดื่มเหล้าหายไปหมดเลย ไอ้อะไร รับเล็บแน่เลย ใช่ไหม ว่าแล้ว ว่าแล้วโน้ตเพลงแผ่นสุดท้ายของไอรินนะคะ นี่ก็ยังอ่านหนังสือต่อไป เป็นหนังสือที่พวกข้างบนนั่น แต่ก็ยังน่าอ่านอยู่ พวกข้างบนก็หมายถึง น่าจะหมายถึงไอ้พวกที่เขาอยู่ข้างบนน่ะ ขนาดหุ่นยนต์ยังมีแบ่งชนชั้นเลยนะ ภาษาอะไรกับ หัวใจ เอ๊ะ คืออะไร โอเค มันเซฟเป็นตอนๆเนอะ